สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อน สาระที่เด็กควรเรียนรู้ในวันนี้ก็คือ ความปลอดภัยจากการเล่น และการเล่นเครื่องเล่นสนามนั่นเองค่ะ ถ้าเราเล่นกันหลายๆคน เราจะเล่นอย่างไรให้ปลอดภัยได้ล่ะคะ วันนี้ครูโอมีวิธีการเล่นที่ปลอดภัย สนุกด้วย มีเพื่อนเล่นเยอะด้วย แล้วก็ไม่เจ็บตัวด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตั้งใจดู แล้วครูจะมีคำถามท้ายเพลงนะคะ
ลิงชอบเล่นชิงช้าหมีก็ชอบเล่นชิงช้า โอลาลา โอลาลา แกว่งไปมาแสนเพลิน ชิงช้ามีไว้ให้แกว่ง ชิงช้ามีไว้ให้แกว่งแสนเพลิน แมวชอบเล่นกระดานหก หมาก็ชอบเล่นกระดานหก โอลาลา โอลาลา เด้งขึ้นลงทั้งวัน กระดานมีไว้กระดก กระดานมีไว้กระดกขึ้นลง แพนด้าชอบเล่นสไลด์ เสือก็ชอบเล่นสไลด์ โอลาลา โอลาลา ลื่นลงมารวดเร็ว เล่นสไลด์ลื่นไหล ลื่นทั้งวันไม่เบื่อ โอเย กระต่ายชอบเล่นแทมโพลีน สิงโตก็ชอบเล่นแทมโพลีน โอลาลา โอลาลา เด้งกระโดดแสนมัน เด้งกระโดดดึงดัง เด้งโดดดึงไม่หยุดลันลา เจ้าช้างชอบเล่นบอลทราย เพื่อนเพื่อนก็ชอบเล่นเหมือนกัน โอลาลา โอลาลา ก็ปราสาทแสนเพลิน ทุกคนชอบเล่นบอลทรายสร้างบ้านและก่อปราสาทมากมาย
นั่นแน่ฟังเพลงกันจบแล้ว มาเข้าสู่คำถามของเรากันค่ะ จากเพลงเมื่อกี้ที่เด็กๆได้ดูได้ฟัง ครูโอถามเด็กๆว่า เครื่องเล่นที่อยู่ในสนาม มีเครื่องเล่นประเภทใดบ้าง ให้เด็กๆร่วมกันตอบคำถาม โดยการถ่ายเป็นคลิปวิดีโอตอบกลับคุณครูมานะคะ แล้วคุณครูจะรอชมผลงานของเด็กๆทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ บทเรียนวันนี้สนุกกันใช่ไหมล่ะคะ เอ๊ะแต่เด็กอย่าลืมสนุกจนเพลินทำใบงาน เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอ ส่งมาอวดครูกับเพื่อนๆในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ เดี๋ยวครูกับเพื่อนๆจะรอชมผลงานของเด็กๆทุกคนในกลุ่มไลน์ของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย